มาครับแบบนี้พูดได้เต็มปากแล้วครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะจำได้ไหมก่อนหน้านี้แอดทำคลิปไปตัวหนึ่งนะครับ คลิปที่ Axl Rose นะครับหรือว่านักร้องนำวง Guns N' Roses เนี่ยใส่เสื้อลิซ่าครับ คือตอนนั้นเนี่ยแอดต้องบอกก่อนว่ามันมีมาแต่ภาพนิ่งอะนะครับเนาะซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นภาพตัดต่อนะสร้อยมันจมหายไปในเสื้อนะ มันก็เกิดประเด็นขึ้นมามากมายเลยนะครับแอดก็เลยปิดคลิปเป็นส่วนตัวไปนะครับ เพราะว่าแอดก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันตัดต่อหรือเปล่า เพราะว่าไปดูในรูปเนี่ยมันก็สร้อยจมหายไปจริงๆนะครับแอดก็ไม่รู้ว่าทำไมรูปมันเป็นแบบนั้น แต่วันนี้ครับทุกคนแอดเอาคลิปมาให้ดูกันแล้วฮะคลิปแบบเต็มเต็มตาเลยฮะคือเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่ตัดต่อแล้วทุกคน แอดว่านี่ของจริงแล้วนะ มันควรจะต้องจริงแล้วไหมอ่ะขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะก็นี่แหละฮะหนึ่งในนักร้องที่อันตรายที่สุดในยุค แปดสิบ นะครับผม Axl Rose ฮะบอกเลยว่าเป็นหัวหอกของ Guns N' Roses นะฮะวง Heavy ชื่อดังนะฮะ Heavy Metal วงล็อกอะไรก็ว่ากันไป ก็โด่งดังมากๆครับ แล้ววันนี้มากับเสื้อของลิซ่าจริงๆครับ เพราะว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วทุกคน ใครที่บอกว่าเฮ้ยตัดต่อนะ ไม่ใช่นะ อันนี้แอดว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่คือของจริงแล้วนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้คือไวรัลมากบน TikTok ตอนนี้เพราะก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่บอกว่าตัดต่อใช่ปะล่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของจริงแล้วเขาก็พร้อมจะแชร์กันแล้วนะฮะ แล้วรอบนี้แอดหวังว่าแอดคงไม่ต้องปิดคลิปแล้วนะครับ เออ แอดว่าของจริงแล้วทุกคนไหนทุกคนช่วยแอดดูหน่อยว่าตัดต่อไหม เอ ไอ ไหมอะไรยังไง แต่แอดดูจากคลิปอะคือคลิปมันก็ไม่ได้คมชัดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็เท่าที่วิเคราะห์ด้วยสายตาเนี่ยแอดว่ามันไม่ตัดต่อนะ เพียงแต่ว่าไอ้ช็อตที่เป็นรูปก่อนหน้านี้ที่ได้เห็นกันไปเนี่ย มันอาจจะถูกถ่ายมาในมุมที่เขาเรียกว่ามุมที่มันไม่เข้าที่ไม่เข้าทางหรือว่าตอนที่เขาเคลื่อนไหวแล้ว speed shutter มันอาจจะแบบเออมีความเพี้ยนไม่มันเร็วไปช้าไปอะไรหรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะครับ มันก็เลยดูเหมือนกับเป็นภาพที่ตัดต่อมานั่นเองนะฮะหลายๆคนก็อย่างแอนตี้ออกตัวเลยแอนตี้บอกว่าโอ้ศิลปินเบอร์ใหญ่แบบนั้นเขาไม่มาใส่เสื้อน้องหรอกเป็นไงแอนตี้รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้แอนตี้น่าจะแบบสงบปากสงบคำกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แหมพอได้จังหวะเนาะก็ออกตัวกันใหญ่นะฮะเห็นใน Twitter นี่เยอะเลยแบบแหมเขาไม่มาใส่หรอกอย่างงั้นอย่างงี้แหมตอนนี้แอนตี้น่าจะปิดฝาโลงตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอกให้เห็นกันชัดๆนะครับ ตอกตาแอนตี้ให้บอดไปเลยนะฮะเห็นไหมภาพเคลื่อนไหวแบบนี้เขาใส่จริงๆ เออ ซึ่งแอดก็รู้สึกปลื้มนะครับ เพราะว่า Axl เนี่ยเขาเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆเนอะแล้วก็เป็นนักร้องที่ในยุค แปดสิบ เนี่ยก้าวร้าวแล้วก็แบบโก๋โก๋เก่ามากอะทุกคน <laughs> ใช้คำพูดโบราณมาก ให้เหมาะกับยุคเขานะครับเนาะคือเท่จริงๆนะครับ แล้วก็เขาหยิบเสื้อของลิซ่ามาใส่เนี่ยมาแสดงถึงความ respect นะครับทุกคนเขาต้องยอมรับในตัวน้องนะครับถึงหยิบมาใส่เนาะแล้วก็ไม่แน่นะ Axl เนี่ยเห็นแบบว่าดุดันแบบนี้เนี่ยอยู่บ้านอาจจะนั่งฟัง Rockstar ใครจะไปรู้ครับหรืออาจจะฟัง When I'm with you อ่าก็ไม่แน่นะครับนะอ่ะเล่าให้ฟังกันประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน